ไผ่เลี้ยงหวานไผ่เลี้ยงน้องค่ะต้นพันส,สวยๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบในการปลูกไผ่นะคะแต่ไม่ชอบไผ่ที่ทำความสะอาดยากนะคะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลยค่ะที่น่าปลูกเป็นไผ่ลำต้นตรงไม่มีหนามเลยนะคะสำหรับไผ่เลี้ยงน้องปลูกประดับปลูกทํำร่มเงาได้นะคะและยังปลูกทานหน่อได้ด้วย สนใจต้นพันธุ์ทักมาพูดคุยได้ค่ะที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนครไลนยเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์0 9 1 5 5 5 8 8า9สามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ค่ะผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษธนพัฒน์การ์เด้นค่ะ